หลังจากที่หลิวจงผู้โสสองของอาณาจักรหลิวได้ทำการเข้าโจมตีเพื่อจัดการฆ่าพระเอกไปในจังหวะนั้นเองพระเอกก็พยายามที่ใช้พลังทั้งหมดของเขาที่มีเปิดใช้รูปแบบวิชาตราเฉินหลัวบรณาเพื่อป้องกันการโจมตีนี้เอาไว้ซึ่งการโจมตีที่มันรุนแรงมากๆความแข็งแกร่งของท่านโซหลิวจงมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิญญาณเทพต่างจากที่พระเอกมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นกลางเท่านั้นการที่พระเอกจะสามารถต้านทานการโจมตีได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเช่นกันในตอนนี้พระเอกถึงแม้จะพยายามที่ใช้พลังทั้งหมดของเขาที่มีเพื่อป้องกันการโจมตีนี้เอาไว้และแล้วก็ไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้การโจมตีของพระเอกถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงในตอนนี้ก็กำลังถูกการโจมตีของท่านโซหลิวจงผู้นี้เข้าไปแบบเต็มๆแต่จังหวะนั้นเองมันก็มีการโจมตีของใครบางคนพุ่งเข้ามาป้องกันการโจมตีของท่านโซหลิวจงผู้นี้เอาไว้และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนมันก็คือท่านลุงโจท่านลุงจากอาณาจักรมู่ของพระเอกนั่นเองนะครับในตอนนี้ก็ได้รับข่าวข่าวมาจากทางทิงซานว่าพระเอกกำลังตกอยู่ในอันตรายตัวเขานั้นก็เลยรีบมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้ทันเวลาพอดีหลังจากที่หลิวจงได้มาเจอท่านผู้โสสองจากอาณาจักรมูในตอนนี้ตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจมากเหมือนกันไม่คิดเลยว่าข่าวเขามันจะถูกแพร่กระจายไปได้เร็วขนาดนี้อุตส่าห์ลักลอบมาเพื่อจัดการพระเอกแต่สุดท้ายก็ถูกพวกนี้ตามมาทันได้อยู่ดีตัวเขาในตอนนี้ก็รู้ได้เลยว่าถ้าเกิดว่าต่อสู้ต่อไปไม่สามารถเอาชนะได้แน่นอนในตอนนี้ก็ต้องรีบเพ่นหนีออกไปจากที่นี่ก่อนเหมือนกันถึงแม้ว่าลุงโจนั้นจะพยายามที่อยากไล่โจมตีเพื่อจัดการฆ่าหลิวจงผู้นี้บางอาจที่จะมากล้าโจมตีนายน้อยของเขาในตอนนี้มีโอกาสต้องจัดการฆ่าทิ้งเท่านั้นแต่พระเอกก็ได้ห้ามลุงโจเอาไว้เพราะหนึ่งด้วยที่ตัวเขานั้นมีเรื่องสำคัญมากๆจะต้องไปรายงานท่านพ่อก่อนความแค้นในครั้งนี้เก็บไว้ล้างแค้นในภายหลังหลังจากที่พระเอกลุงโจมุ่งเดินทางกลับมาถึงยังอาณาจักรมูแล้วในตอนนี้มูเฟิงพ่อของพระเอกหลังจากที่รับรู้ข่าวว่าคนที่มาจากอาณาจักรหลิวพยายามเข้าโจมตีลูกชายของเขาตัวเขานั้นก็ถึงกับบอกลูกชายไปเลยว่าจะทำการล้างแค้นให้แน่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสในอนาคตแต่มูเฟิงก็รู้สึกทึ่งในตัวลูกชายมาไม่คิดเลยว่าความแข็งแกร่งของลูกชายจะเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วขนาดนี้สามารถโจมตีต่อกรรับมือกับหลิวจงได้ทั้งๆที่หลิวจงมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิญญาณเทพต่างจากที่พระเอกนั้นมีความแข็งแกร่งอยู่เพียงแค่ระดับปราดเปรียวขั้นกลางเท่านั้นก็ถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ความสามารถจริงๆในตอนนี้ก็เลยได้กล่าวชื่นชมลูกชายไปแต่สิ่งที่พระเอกนำกลับมาให้พ่อของเขามันก็คือแผ่นทองแดงที่ได้รับมาจากเซลทูก่อนหน้านี้แผ่นทองแดงนี้มันก็เป็นสมบัติที่มาจากอาณาจักรหลิวหลังจากที่เซลทูได้ขโมยมานะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้ขโมยมาอีกทีพ่อของพระเอกที่ได้ตรวจสอบอยู่แล้วก็ได้พบว่าแผ่นทองแดงนี้มันเป็นความลับของนกกระจอกจิวโยซึ่งนกกระจอกจิวโยนั้นมันก็จะเป็นสัตว์อสูรวิญญาณที่มีความแข็งแกร่งติดอยู่ในบันทึกลำดับที่ แปดสิบเอ็ด เลยก็ว่าได้แต่เพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดจริงๆนะครับพ่อของพระเอกก็ได้นำเอาสัตว์วิญญาณของเขาออกมาอสูรวิญญาณนกอินทรีเพลิงติดอยู่ในลำดับที่ แปด สิบห้า ของบันทึกสัตว์อสูรในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่า พอสัตว์อินทรีเพลิงนั้นได้มาเจอกับแผ่นทองแดงนี้ ตัวมันก็รู้สึกเกรงกลัวกันเลยทีเดียวนะครับในด้านออร่าพลังที่ปลดปล่อยออกมาจากแผ่นทองแดง ตัวมูเฟิงพ่อของเอกก็พอจะรับรู้ได้เลย ว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะต้องเป็นสมบัติความลับของนกกระจอกจิวโยอย่างแน่นอน พอตัวเขาเองได้ทำการปลดปล่อยพลังของเขาเข้าไปในแผ่นทองแดงนี้ ก็ได้พบว่าแผ่นทองแดงนี้มันเป็นความลับของนกกระจอกจิวโยที่ได้ซ่อนเอาไว้ ซึ่งนกกระจอกจิวโยหลังจากที่มันพยายามดูดซับเลื่อนความแข็งแกร่งของมัน แต่ในจังหวะนั้นมันก็ดันเกิดข้อผิดพลาด ได้รับบาดเจ็บและก็ตกลงไปที่หุบเขาเฮยมิงหยวน ซึ่งหุบเขาเฮยมิงหยวนนั้น มันก็จะอยู่เขตดินแดนต้องห้ามของหุบเขาเป่ยหลิง ในตอนนั้นเองก็มั่นใจได้เลยว่า อาณาจักรหลิวที่อยากได้แผ่นทองแดงนี้กลับคืนไป ก็กลัวว่าพวกเขานั้นจะรู้ความลับเกี่ยวกับเรื่องนี้ และภาพก็ตัดมาทางด้านของอาณาจักรหลิว ในตอนนี้หลิวชิงเทียน ตัวเขานั้นก็รู้สึกไม่พอใจมากๆ ทางด้านของทังโซสองไม่สามารถจัดการกับพระเอกได้ แผนการเพียงแค่เล็กน้อยแค่นี้ ตัวเจ้าเนี่ยยังทำพลาดเลย เคยทำการโจมตีสั่งสอนไปหนึ่งทีนะครับผม แต่ถึงแม้ว่าอาณาจักรมู่จะได้แผ่นทองแดงของนกกระจอกจิวโยไปก็ตาม ตัวเขาเองก็ไม่ได้เบียดกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใด เพราะเนื่องด้วยที่ความลับทั้งหมดของแผ่นทองแดงนี้ ตัวเขานั้นก็สามารถรับรู้ได้แล้ว ตอนนี้ก็คงจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม มุ่งเดินทางไปที่หุบเขาให้มิงหยวน ถ้าเกิดว่าเจอกับมู่ฟงคนจากตระกูลมู่ ก็ทำการจัดการฆ่าทิ้งเลยในตอนนั้น ทางด้านของพ่อของพระเอกรวมถึงลุงโจ ในตอนนี้ทั้งสองก็เป็นกังวลมากพอสมควร เนื่องด้วยที่นกกระจอกจิวโยนั้น มีความแข็งแกร่งติดอยู่ในบันทึกลำดับที่ แปดสิบเอ็ด ของบันทึกอสูร ถ้าเกิดว่าหลิวชิงเทียนได้ดูดซับสัตว์อสูรนี้เข้าไปแล้วล่ะก็ ตัวมันเองจะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมาก แม้แต่กระทั่งพวกเขาไม่สามารถรับมือได้แน่นอน ความโหดเหี้ยมของตระกูลหลิว มันจะทำการควบคุมดินแดนเปยลิงนี้เป็นแน่ ทางเดียวที่พวกเขานั้นจะต้องทำในตอนนี้ ก็คงต้องมุ่งไปที่หุบเขาให้หมิงหยวน เพื่อนำเอาสัตว์อสูรนั้นกลับมาให้จงได้ ตัดสินใจว่าจะมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนี้เหมือนกัน ถึงแม้พระเอกในตอนนี้อยากจะมุ่งเดินทางไปกับพ่อของเขาก็ตาม แต่พ่อของเขาก็ได้ห้ามเอาไว้ ในด้านความแข็งแกร่งอยู่ในเพียงแค่ระดับวิญญาณขั้นปราดเปรียวขั้นกลางไม่สามารถผ่านดินแดนมรณะนั้นไปได้แน่นอน ออร่าพลังดินแดนมรณะนั้น มันเกินกว่าที่คนปกติจะสามารถเข้าไปได้ ในตอนนี้พ่อของพระเอกก็เลยพยายามห้ามลูกชายเอาไว้ แต่เนื่องด้วยที่ไม่สามารถห้ามได้เพราะพระเอกยืนการว่าอยากจะตามไปที่นั่นด้วย ในตอนนี้พ่อของพระเอกก็เลยต้องยอมนะครับ แต่ก็ให้ข้อเสนอของพระเอกไปหนึ่งอย่าง ถ้าเกิดมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นปลาย ก็จะให้ร่วมเดินทางไปด้วยเช่นกัน พระเอกก็ต้องรีบตอบตกลงไปเลยนะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่พระเอกนั้นยังมีความสงสัยอยู่ ในตอนที่เขานั้นดูดซับพลังตลาเฉินหลัวบรณา มันมีวิชามหาเจดีย์เหมือนกับว่ามันจะมีความลับบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในพลังนี้อยู่ เพราะตัวเขานั้นสัมผัสได้ถึงพลังนี้ เหมือนกับว่ามันไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา แต่ก็ยังไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้ ก็เลยต้องรีบกลับมาถามพ่อของเขาในตอนนี้ ตัวพ่อของพระเอกเองก็ได้บอกลูกชายของเขาไปเพียงว่าพลังวิชามหาเจดีย์นี้ มันเป็นพลังของแม่ของเจ้าตัวข้าก็ไม่สามารถรับรู้สัมผัสถึงพลังนี้ได้ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากจะรู้ถึงความหมายของมันเจ้าจะต้องไปถามแม่ของเจ้าเท่านั้นแต่มันก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งถ้าเกิดเจ้าอยากรู้ความลับที่แท้จริงของมันจริงๆเจ้าจะต้องฝึกตนให้แข็งแกร่งกว่านี้ตัวเจ้าจะสามารถรับรู้มันด้วยตัวของเจ้าเองแน่นอนแต่มันก็ยังมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่พวกเขานั้นจะต้องไปตรวจสอบเพราะในตอนนี้มู่เฟิงพ่อของพระเอกได้เรียกปรมาจารย์ค่ายกลมาที่อาณาจักรมู่ของเขาแล้วเนื่องด้วยที่ความแข็งแกร่งของอาณาจักรหลิวแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขานั้นจะรับมือได้ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่เริ่มฝึกความแข็งแกร่งให้กับคนจากอาณาจักรมู่ของเขาก็คงจะไม่สามารถรับมือต่อกรต้านทานกับอาณาจักรหลิวได้แน่นอนสิ่งที่จะต้องทำได้ในตอนนี้ก็ต้องสร้างค่ายกลระดับสองให้ได้เท่านั้นมู่เฟิงพ่อของพระเอกก็ได้ได้เรียนเชิญปรมาจารย์ว่านหลิงได้มาที่นี่เพื่อมาทำการสร้างค่ายกลถึงแม้จะเป็นปรมาจารย์ระดับหนึ่งก็ตามนะครับผมแต่ก็จะช่วยในการเสริมความแข็งแกร่งของค่ายกลให้ไปเลื่อนขึ้นไปอยู่ในระดับสองให้ได้ก็ต้องใช้หลายๆคนนะครับเพื่อที่จะสร้างมันขึ้นมานั่นเองแต่พอพระเอกได้มาเจอกับปรมาจารย์ว่านหลิงที่ทำการสร้างค่ายกลขึ้นมาเป็นตราสัญลักษณ์ก่อนเพื่อทำการสร้างผนึกอีกภายหลังในตอนนี้พระเอกที่เห็นก็ทำการลอกเลียนแบบนะครับผมเป็นการเรียนรู้โดยดูจากคนอื่นพระเอกก็สามารถทำได้ด้วยสามารถสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาได้ในตอนนี้ก็ทำให้ปรมาจารย์ว่านหลิงที่ได้เห็นตัวเขานั้นก็ถึงกับถามมู่เฟิงไปเลยว่าเด็กคนนี้คือใครมู่เฟิงก็ถึงกับกล่าวบอกไปเลยนะครับว่าคนนี้คือลูกชายของข้าเองเทพเมล่าซึ่งปรมาจารย์ว่านหลิงก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกเลยนะครับไม่เคยเรียนรู้หรือว่าสร้างค่ายกลขึ้นมาเลยแต่พอได้เห็นเพียงแค่การกระทำเท่านั้นก็สามารถเรียนรู้สร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาได้แล้วทำไมจะมีพรสวรรค์ได้ถึงขนาดนี้ซึ่งมู่เฟิงก็ได้บอกกับปรมาจารย์ว่านหลิงว่าให้รับลูกชายของเขาไปเป็นศิษย์ด้วยแต่ปรมาจารย์ว่านหลิงก็ได้ตอบปฏิเสธไปเนื่องด้วยในความสามารถพรสวรรค์ของพระเอกถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเขาในตอนนี้มันก็มากเกินกว่าเขาไปแล้วเกิดจะให้รับมู่เฉินเป็นศิษย์คงไม่สามารถทำได้ทางเดียวที่เขานั้นจะทำได้ในตอนนี้ก็คงต้องสอนแล้วก็แนะนำแนวทางไปเท่านั้นปรมาจารย์ว่านหลิงก็เลยได้ทำการเปิดใช้รูปแบบวิชาค่ายกลให้กับพระเอกได้ดูเป็นรูปแบบผนึกวิญญาณนะครับผมก่อนที่จะทำการสร้างผนึกวิญญาณนี้ขึ้นมาจะต้องสร้างตราสัญลักษณ์ขึ้นมาก่อนและก็ทำเป็นรูปแบบผนึกวิญญาณในภายหลังก็จะเป็นขั้นตอนที่สองในการสร้างค่ายกลขึ้นมานั่นเองนะครับในตอนนี้ก็เลยได้มอบคัมภีร์วิชาให้กับพระเอกไปเพื่อเรียนรู้ทำตามนี้ถ้าเกิดว่าทำตามได้ก็จะสามารถสร้างค่ายกลขึ้นมาได้แน่นอนแต่ก่อนที่ปรมาจารย์ว่านหลิงจะได้ขอตัวลาออกไปจากที่นี่ก็ได้กล่าวบอกกับพระเอกไปว่าถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะมีความสามารถพรสวรรค์เจ้าอย่าหยิ่งทะนงตนเองว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งมีความสามารถเจ้าจงจำไว้ว่าคนที่จะแข็งแกร่งจริงๆไม่ใช่แค่เพียงแค่พึ่งความสามารถพรสวรรค์ของตนเองเท่านั้นและหลังจากที่พระเอกได้คัมภีร์วิชาของปรมาจารย์ว่านหลิงได้แล้วในตอนนี้พระเอกก็ทำทุกวิถีทางเพื่อทำการเปิดใช้รูปแบบตาวิญญาณให้จงได้เพื่อทำการสร้างค่ายกลมาให้ได้นั่นเองจนระยะเวลาผ่านล่วงเลยไปหลายวันในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับไม่ว่าพลังของพระเอกจะขึ้นเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับวิญญาณปราดเปรียวขั้นไปแล้วเขาเองก็ยังสามารถสร้างตราประทับสัญลักษณ์วิญญาณได้อีกด้วยในตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะมุ่งเดินทางไปกับพ่อของเขาทางด้านของพ่อของพระเอกในตอนนี้หลังจากที่ได้รับข่าวเขา ว่าคนจากอาณาจักรหลิวมุ่งเดินทางไปที่หุบเขาให้หมิงยวนแล้ว พวกเขาก็คงจะไม่รอช้าจะต้องรีบตามพวกนั้นไปเหมือนกัน จะไม่สามารถปล่อยให้พวกนั้นได้สัตว์อสูรนกกระจอกจิ้วโยไปได้ ในตอนนี้พวกเขาก็ยังคิดว่าพระเอกลูกชายของเขานะครับยังไม่ได้มีความสามารถเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับวิญญาณขั้นปราดเปรียว ก็คงจะไม่สามารถให้ลูกชายมุ่งเดินทางไปที่นั่นด้วยเหมือนกัน แต่ในจังหวะนั้นพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางเข้ามาหาพ่อของเขาพอดี โชว์ให้พ่อได้รู้เลย ว่าตัวข้านะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับวิญญาณขั้นปราดเปรียวขั้นปลายแล้วข้านะมีความสามารถที่จะไปกับท่านตามที่ท่านสัญญาแล้ว แม้ตัวเขานั้นจะรู้สึกเป็นห่วงลูกชายมากๆ ในการมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นก็ตาม แต่เนื่องด้วยที่เคยสัญญากับลูกชายเอาไว้ ก็ต้องตอบตกลงไปอยู่ดี และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางไปที่หุบเขาให้มิงยวนในทันที ซึ่งสถานที่แห่งนี้ปกคลุมไปด้วยหมอกพิษมรณะ ถ้าเกิดว่าดูดซับเข้าไปโดยตรง ก็อาจจะทำให้คนคนนั้นตายไปเลยก็ว่าได้ แต่พวกเขาที่ยังสามารถยืนหยัดได้ ก็ได้กินยาแก้พิษเข้าไปนั่นเองนะครับ จึงไม่ได้รับผลกระทบจากหมอกพิษนี้ แต่พอพวกเขามุ่งเดินทางเข้ามายังส่วนที่ลึกที่สุดของหุบเขาให้เมืองยนนี้ ก็ดันได้มาเจอจนได้ ได้มาเจอคนที่มาจากอาณาจักรหลิว ที่ได้มาอยู่ต่อหน้าของพวกเขาแล้ว แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าทั้งสองอาณาจักรนี้จะทำอะไรยังไงกันต่อ จบไปก่อนสำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สิบ อี พี ที่สิบเอ็ด เดี๋ยวจะมาในอาทิตย์หน้านะครับ เรื่องนี้มาอาทิตย์ละตอนนะครับทุกคนทุกวันศุกร์โอเคนะครับบ๊ายบาย